หลังจากที่เวนเดย์เห็นนิมิตว่าอินิดตายแล้วล้มลงไปนอนพร้อมกับมีน้ำตาสีดำไหลออกมาในระหว่างนั้นคุณนายอดัมก็ได้ตามมาเจอพอดีจึงพาตัวเวนเดย์กลับไปพักที่บ้านพอเวนเดย์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีในตอนนี้แม่ก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าเวนเดย์กำลังปิดบังเรื่องน้ำตาสีดำเอาไว้แม่บอกว่าการที่มีน้ำตาสีดำไหลออกมามันหมายความว่าคนคนนั้นกำลังเกิดอาการอ่อนล้าทางจิตเพราะใช้พลังในแบบผิดๆมากเกินไป แม่จึงสั่งให้ Wednesday ส่งคัมภีร์คาถาของกูดดี้มาถ้าไม่อยากเป็นเหมือนกับน้าโอฟิเลียแต่ว่าเวนเดย์ก็ไม่ยอมฟังและไม่ต้องการให้แม่เข้ามายุ่งเรื่องของเธออีก ต่อจากนั้นเมื่อเวนเดย์นึกถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคดีของกาวปินภาพวาดของเซเวียและการตายของอินิดที่เธอเห็นในนิมิตทุกอย่างมันมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่นั่นคืออีกาตาเดียวเวนเดย์ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของกาวปินเพื่อจะปรึกษาเรื่องนี้กับเขาแต่ว่าเมื่อไปถึงก็พบกับกาวปินที่ตอนนี้กลายเป็นศพไปซะแล้วดูเหมือนว่าเขาจะถูกฝูงอีกาเล่นงานและพวกมันก็ควักลูกตาของเขาออกไปเหมือนกับคาวเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปในป่าทันใดนั้นอีกามันก็ได้พุ่งออกมาจากป่าของกาวปินซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้มีอีกาตาเดียวอยู่ด้วยเวนเดย์คิดจะลองใช้พลังจิตของเธอสืบหาเบาะแสจากศพของกาวปินแต่ว่าพลังของเธอมันกลับหายไปไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยในระหว่างนั้นตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านของกาวปินและเจอกับเวนเดย์ที่บังเอิญมาอยู่ในที่เกิดเหตุนายอำเภอจึงจับตัวเวนเดย์ไปสอบปากคำที่โรงพักเพราะเธอกำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยแถมมือถือของกาวปินก็หายไปอย่างปริศนาอีกด้วยนายอำเภอถามว่าเวนเดย์เป็นคนเอามันไปหรือเปล่าซึ่งเวนเดย์ก็ปฏิเสธทุกอย่างว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยเพราะเธอแค่จะแวะไปหากาวปินเท่านั้นเธอคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นฝีมือของไทเลอร์ที่วางแผนอยู่เบื้องหลังเพื่อจะจัดการกับพ่อของตัวเองแต่นายอำเภอก็บอกว่าตอนนี้ไทเลอร์ถูกขังอยู่ที่วิลโลฮิลอย่างแน่นหนาไม่มีทางที่เขาจะทำแบบนั้นได้ในทางกลับกันเธอพบเวนเดย์อยู่ในสถานที่เกิดเหตุถึงสองครั้งทั้งตอนคดีของคาร์ลแบรดเบอร์รี่ในป่าและก็คดีของกาวปินอีกแถมทั้งสองคนก็ตายจากสาเหตุเดียวกันนั่นคือถูกฝูงอีกาทำร้ายและโดนควักลูกตาออกไปเหมือนกันด้วยนายอำเภอจึงเชื่อว่าเวนเดย์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ทันใดนั้นโกเมสก็ได้ตามมาประกันตัวเวนเดย์ในฐานะทนายของเธอและมั่นใจว่าลูกสาวของเขาไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอนโกเมสบอกว่าถ้าหากนายอำเภออยากสอบสวนลูกสาวของเขาอีกก็ให้ไปเอาหมายศาลมาแล้วพาตัวเวนเดย์กลับออกไปจากสอนอทันที จากนั้นในเช้าวันต่อมาเมื่อยูจีนไปถึงที่บ้านเลี้ยงผึ้งของเขาก็พบกับพักลี่ที่กำลังทำบางอย่างอยู่พอเขาเข้าไปดูข้างในก็ปรากฏว่าพักลี่ได้แอบเอาซอมบี้ตัวหนึ่งเข้ามาซ่อนไว้พักลี่บอกว่ามันคือเด็กหัวใจจักรกลที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้กะโหลกตามในนิทานที่เอแจกเคยเล่าให้ฟังนิทานที่เอแจกเล่ามันเป็นเรื่องจริงและพักลี่ก็เผลอใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจของมันจนทำให้มันฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพียงแต่ว่าตอนนี้สมองของมันได้หายไปไม่ได้ฉลาดเหมือนเดิมอีกแล้ว พักลี่จึงคิดจะเลี้ยงมันเอาไว้ให้เป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองทั้งสองคนลองเอาน้ำผึ้งให้มันกินแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ชอบแล้วอ้วกออกมาใส่ทั้งคู่พักลี่ก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อให้กับมันว่าสเลิฟส่วนทางฝั่งของเวนเดย์เธอพยายามจะช่วยไม่ให้อินิดตายเหมือนกับที่เคยเห็นในนิมิตแต่ว่าเมื่อกลับไปถึงห้องก็เจอกับอีนิดที่กำลังนอนจมคากองเลือดอยู่เวนเดย์ตกใจอย่างมากและกำลังจะสั่งให้ติงไปตามคนมาช่วยแต่ว่ามันเป็นแค่การแกล้งของอินิดเท่านั้นเธอไม่ได้ตายจริงๆแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าสุขสันต์วันแกล้งมันเป็นธรรมเนียมของเนเวอร์มอร์ที่ทุกๆปีจะให้นักเรียนสามารถแกล้งกันได้ซึ่งเมื่อเทอมที่แล้วเวนเดย์มาเข้าเรียนที่หลังก็เลยพลาดโอกาสวันแกล้งไป อีนิดบอกว่าเธอแค่อยากแกล้งคืนที่เวนเดย์แอบเอาลูกตาปลอมมาวางไว้บนหมอนของเธอแต่ว่าเวนเดย์ก็ไม่รู้เรื่องนั้นและพอเอาลูกตาปลอมที่อินิดพูดถึงมาดูก็ปรากฏว่ามันคือตาจริงๆของกาวปินและเธอก็สันนิษฐานว่าฝูงอีกาฆาตกรพวกนั้นอาจจะเอามันมาในระหว่างนั้น stalker ที่แอบติดตามชีวิตของเวนเดย์อยู่ก็ได้ส่งข้อความเข้ามาหาที่มือถือของอีนิดซึ่งไม่รู้ว่ามันได้เบอร์ของอีนิดมาจากไหนและพอลองโทรกลับไปเบอร์ของ stalker คนนั้นก็ปรากฏว่ามันคือเบอร์ของกาวปิน stalker น่าจะแอบขโมยมือถือของกาวปินไปหลังจากที่เขาเสียชีวิตเวนเดย์จึงสั่งให้อีนิดอยู่แต่ในห้องห้ามออกไปไหนจนกว่าเธอจะสามารถสืบความจริงได้แต่อีนิดก็ไม่ยอมฟังเพราะเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยคนที่ถูกตามล่าก็คือเวนเดย์ส่วนเธอจะออกไปใช้ชีวิตของเธอต่อแถมบ่ายวันนี้ก็มีนัดต้องไปเรียนสอบใบขับขี่อีกจากนั้นเวนเดย์ก็พยายามจะใช้พลังของเธอตรวจสอบลูกตาของกาวปินอีกครั้งแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จเพราะพลังของเธอหายไปอย่างสิ้นเชิงไม่สามารถสัมผัสกับอะไรได้เลยเวนเดย์จึงสั่งให้ติงอยู่แต่ในห้องแล้วอ่านคัมภีร์คาถาของกูดดี้เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการฟื้นฟูพลังส่วนเธอจะออกไปตามหาเบาะแสที่อื่นต่อทางด้านของนักเรียนคนอื่นๆทุกคนต่างสนุกสนานกับวันแกล้งเพราะสามารถแกล้งใครก็ได้ไม่เว้นแม้กระทั่งอาจารย์และในขณะที่อีนิดกำลังจูจีกับแฟนคนใหม่ชื่อว่าบรูโน่เอแจกก็ได้แต่แอบมองทั้งสองคนด้วยความเสียใจที่จู่ๆก็ต้องมาอกหักโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะเทอมที่แล้วเขากับอีนิดยังคบหากันอยู่แต่ว่าพอมาเทอมนี้กลับโดนเธอทิ้งแล้วหนีไปมีแฟนใหม่ซะอย่างนั้นยูจีนกับพักลี่จึงตามเข้ามาหาเอแจกบอกว่าพวกเขาจะแก้แค้นแทนให้เองแล้วยูจีนก็ปล่อยฝูงแมลงไปเล่นงานใส่บรูโน่จนเขากลายเป็นตัวตลกต่อหน้าทุกคน ต่อจากนั้นเวนเดย์ก็ได้เข้าไปสอบถามศาสตราจารย์ออลอฟว่าเขารู้จักกับนักเรียนคนไหนบ้างที่สามารถควบคุมนกได้ซึ่งศาสตราจารย์ก็บอกว่าพลังรูปแบบนี้มันเป็นของพวกเอเวียนและที่เนเวอร์มอร์ก็ไม่มีเอเวียนมาเข้าเรียนกว่าสิบปีแล้ว ส่วนทางด้านของเบียงก้าเธอได้ไปหาคุณนายอดัมส์เพื่อจะกล่อมให้คุณนายติดต่อไปหาแม่เพื่อขอเงินบริจาคเพราะแม่ของคุณนายอดัมนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีจากการทำธุรกิจฝังศพแต่คุณนายอดัมส์ก็ไม่อยากทำเพราะเธอไม่ได้ติดต่อกับแม่มานานแล้วและก็รู้จักนิสัยของแม่เป็นอย่างดีว่าจะไม่ยอมให้เงินใครไปง่ายๆคนล่าสุดที่เคยไปขอเงินบริจาคเขาถูกแม่ของเธอจัดการลงหลุมฝังศพไปแล้วตัดภาพมาที่ทางฝั่งของพักลี่กับยูจีนทั้งสองคนได้กลับไปหาเจ้าสเลิฟเพื่อเอาอาหารไปให้มันในครั้งนี้พักลี่เลือกเป็นเมนูแซนด์วิชเนื้อปริศนาที่มีส่วนผสมของสมองไก่บดรวมกับตูดหมูและก็ดูเหมือนว่าเจ้าสเลิฟมันจะชื่นชอบอาหารแนวนี้พักลี่จึงบอกกับมันว่าครั้งหน้าเขาจะไปหามาให้อีกแต่ว่าพอพักลี่กับยูจีนพากันกลับออกไปแล้วเจ้าสเลิฟมันก็พยายามดึงโซ่จนสามารถหลุดหนีออกมาได้ ทางด้านของเวนเดย์เธอคิดจะเดินทางไปเยี่ยมไทเลอร์ที่ถูกขังอยู่เพื่อสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพ่อของเขาพร้อมกับสั่งให้ติงคอยเฝ้าดูแลอีนิดเอาไว้ให้ดีในช่วงที่เธอไม่อยู่แล้วเวนเดย์ก็แอบขโมยใบขออนุญาตขับรถของอีนิดไป จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นอีนิดไปหาคนสอนขับรถเพื่อจะใช้รถของเขาขับไปหาไทเลอร์ที่วิลโลฮิลแม้คนสอนขับรถจะมีเบรกฉุกเฉินที่สามารถหยุดไม่ให้เธอขับไปไหนได้แต่ว่าก็ถูกเวนเดย์ใช้มีดตัดสายเบรกทิ้งแล้วขับรถมุ่งหน้าไปต่อไม่สนอะไรทั้งนั้นส่วนคุณนายอดัมเธอได้บุกเข้าไปที่ห้องของเวนเดย์แล้วดุด่าเซติงที่ไม่ยอมบอกเธอว่าเวนเดย์แอบซ่อนคัมภีร์คาถาของกูดดี้เอาไว้ติงก็เลยตอบกลับไปด้วยความน้อยใจว่าโกเมสกับมอริเซียมักทำเหมือนกับเขาเป็นคนรับใช้ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวหลายครั้งเขามักจะถูกใช้งานอย่างหนักโดยไม่สนใจความรู้สึกแล้วติงก็หนีเข้าไปหลบในหีบด้วยความน้อยใจทันทีต่อจากนั้นเมื่อเวนเดย์ขับรถไปถึงยังวิลโลฮิลแล้วเธอก็เข้าไปติดต่อขอพบตัวไทเลอร์ซึ่งคนตรวจสอบเอกสารก็บอกว่าไทเลอร์อยู่ในความดูแลของหมอแฟร์เบิร์นซึ่งต้องได้รับอนุญาตจากหมอก่อนถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมได้แต่ในระหว่างนั้นหมอแฟร์เบิร์นก็ได้มาถึงพอดีจึงยอมให้เวนเดย์เข้าไปเยี่ยมเพราะไทเลอร์มักจะพูดถึงชื่อของเวนเดย์อยู่บ่อยๆตอนนี้ไทเลอร์ถูกล่ามโซ่เอาไว้อย่างแน่นหนาถ้าหากเขาคิดจะแปลงร่างกลายเป็นไฮก็จะถูกผู้คุมช็อตไฟฟ้าใส่ทันทีพอไทเลอร์ได้พบกับเวนเดย์อีกครั้งความแค้นต่างๆที่เขามีต่อเธอก็เริ่มผุดขึ้นมาแล้วพยายามจะกลายร่างเป็นไฮเข้าไปจัดการกับเธอแต่ผู้คุมก็ช็อตไฟฟ้าใส่เพื่อหยุดการกระทำของเขาเวนเดย์บอกว่าตอนนี้พ่อของไทเลอร์ตายแล้วเพื่อสังเกตดูพฤติกรรมว่าไทเลอร์จะรู้สึกยังไงบ้างซึ่งไทเลอร์ก็ทำท่าทีตกใจที่ทราบข่าวนี้และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อตัวเองเวนเดย์กับไทเลอร์เริ่มปะทะฝีปากกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนทำให้ไทเลอร์นั้นเกิดความโกรธอย่างสุดขีดแล้วพยายามจะกลายร่างเป็นไฮ แต่ผู้คุมก็คอยช็อตไฟฟ้าใส่หยุดเขาเอาไว้ทำให้ไทเลอร์จึงได้แต่เก็บความโกรธแค้นโดยที่ทำอะไรเวนเดย์ไม่ได้เลยส่วนทางฝั่งของอีนิดในระหว่างที่กำลังจะพาบรูโน่เข้ามาสวีทกันในห้องเธอก็เห็นกล่องพัสดุที่ถูกส่งมาให้กับติงพออีนิดเปิดดูก็ปรากฏว่ามันเป็นของขวัญจากลุงเฟสเตอร์ที่ส่งมาอวยพรวันเกิดให้เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของเขาแต่ว่าจู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามาจัดการกับบรูโน่พออีนิดรีบตามไปดูเธอก็ถูกมันจัดการไปด้วยอีกคนแล้วมันก็ขังติงเอาไว้ในหีบไม่ให้ออกไปไหนได้ทางด้านของบียังก้าเธอได้ไปรายงานให้ครูใหญ่ว่าเธอได้ไปขอให้คุณนายอดัมชวนแม่มาบริจาคเงินแล้วแต่ว่ามันไม่สำเร็จเพราะคุณนายอดัมไม่ยอมติดต่อไปหาแม่เลยครูใหญ่จึงบังคับให้บียังก้ากลับไปหาคุณนายอดัมอีกครั้งแล้วใช้เพลงไซเรนของเธอทำให้คุณนายเปลี่ยนใจให้ได้ซึ่งบียังก้าก็ไม่อยากทำแล้วคิดจะใช้พลังทำให้ครูใหญ่ลืมเรื่องนี้แทนแต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้ผลเพราะครูใหญ่มีไอเทมพิเศษที่สามารถป้องกันพลังของบียังก้าได้ครูใหญ่จึงขู่เธอขั้นเด็ดขาดว่าให้ไปกล่อมคุณนายอดัมให้สำเร็จไม่อย่างนั้นเธอจะต้องเดือดร้อนภายหลังตัดภาพมาที่ทางฝั่งของเวนเดย์เมื่อกลับมาถึงห้องแล้วเธอก็พบว่าติงกำลังถูกขังไว้ในหีบแถมอีนิดก็หายตัวออกไปจากห้องทันใดนั้นมือถือของอีนิดที่ตกอยู่ก็มีสายโทรเข้ามาพอเวนเดย์กดรับ stalker ที่จับตัวอีนิดไปก็บอกว่าเวนเดย์มีเวลาตามหาอีนิดภายในครึ่งชั่วโมงไม่อย่างนั้นเขาจะจัดการเชือดอีนิดทิ้งพร้อมกับส่งการ์ดรูปหัวใจลอดผ่านช่องประตูเข้ามาให้พอเวนเดย์เปิดประตูออกไปดูก็ไม่เจอใครเลยสักคนทำให้เธอก็เลยต้องยอมเล่นตามเกมของมันซึ่งการ์ดรูปหัวใจที่ส่งมามันมีคำว่า Play Dead เขียนไว้ข้างหลังส่วนทางฝั่งของอีนิดพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอก็ถูกล่ามโซ่ตัวติดกับบรูโน่และเห็นว่าตัวเองกำลังถูกขังอยู่ที่หอคอยอียาโกซึ่งเป็นหอคอยที่ถูกปิดตายมานานหลายปีข้างบนเต็มไปด้วยดาบที่พร้อมจะร่วงลงมาเสียบทั้งคู่ได้ทุกเมื่อต่อจากนั้นในขณะที่เวนเดย์กำลังตามไขปริศนาคำใบ้อยู่เธอก็บังเอิญเจอกับครูคาพรีเข้าพอดีครูคาพีชวนให้เวนเดย์มาเข้าร่วมวงออเคสตราด้วยกันเพราะเห็นว่าฝีมือการเล่นดนตรีของเวนเดย์ห่วยมากครูก็เลยอยากช่วยสอนให้พัฒนาฝีมือขึ้นพอเห็นว่าครูคาพรีพูดถึงเรื่องดนตรีมันก็ทำให้เวนเดย์นึกขึ้นมาได้ว่าบางทีคำใบ้มันอาจจะหมายถึงตัวโน้ตเธอจึงรีบไปที่ห้องดนตรีแล้วกดออร์แกนตามโน้ตในกระดาษทันใดนั้นจู่ๆประตูลับหลังออร์แกนก็ถูกเปิดออกพอตามขึ้นไปถึงข้างบนของหอคอยในที่สุดก็ได้พบกับอีนิดที่กำลังถูกจับตัวอยู่เวนเดย์สั่งให้ติงเข้าไปช่วยเหลืออีนิดแต่ว่าติงก็ดันเดินชนใส่กับดักจนถูกดาบข้างบนตกลงมาเสียบไม่ให้ขยับตัวไปไหนได้แล้วเฟืองกลไกก็เริ่มทำงานทำให้ดาบจำนวนมากข้างบนค่อยๆเลื่อนลงมาหาอีนิดเวนเดย์หันไปเจอกับเครื่องพิมพ์ดีดที่มีคำใบ้บอกว่าอะไรที่มองไม่เห็นพอเธอสังเกตดูรอบๆตัวมันก็มีหนังสือของนักเขียนชื่อดังวางอยู่มากมายแต่ว่าหนังสือเรื่องมนุษย์ล่องหนของ เอช จี Wells กลับไม่ได้มีอยู่ในนั้นทั้งที่เป็นหนังสือโด่งดังเหมือนกันซึ่งมันก็ตรงกับคำใบ้ที่บอกว่าอะไรที่มองไม่เห็น Wednesday จึงพิมพ์คำว่ามนุษย์ล่องหนลงไปในเครื่องพิมพ์ดีดจนทำให้กลไกของหอคอยหยุดทำงานได้ทันเวลาก่อนที่อีนิดจะถูกเสียบแล้ว stalker ที่กำลังล่องหนอยู่ก็เผยตัวออกมาให้เห็นเธอมีชื่อว่าแอกเนสเดมิลเป็นแฟนคลับตัวยงของ Wednesday เธอวางแผนทุกอย่างขึ้นเพื่อทำให้ Wednesday หันมาสนใจและอยากจะเป็นเพื่อนด้วย Wednesday ก็เลยถามแอกเนสว่าทำไมถึงต้องฆ่ากาวปินแล้วเอาลูกตาของเขามาวางไว้บนหมอนของอีนิดแต่แอกเนสก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเธอแค่ขโมยมือถือออกมาเท่านั้นพร้อมกับส่งมือถือของกาวปินคืนให้ Wednesday ไปเพราะไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกแล้วแอกเนสบอกว่าเธอพร้อมที่จะช่วย Wednesday ตามสืบคดีถ้าหากว่าต้องการอยากให้เธอช่วยแต่ Wednesday ก็ไม่ได้สนใจตัวของแอกเนสและรู้สึกหัวเสียที่แอกเนสทำให้เธอต้องเสียเวลาในการสืบคดีทางด้านของบิยังก้าหลังจากถูกครูใหญ่บังคับขู่เข็นเธอจึงกลับไปที่บ้านพักของคุณนายอดัมอีกครั้งแล้วใช้พลังเพลงไซเรนสะกดทำให้คุณนายอดัมยอมทำตามที่เธอสั่งเพื่อขอเงินบริจาคเข้าโรงเรียนซึ่งคุณนายอดัมที่ตกอยู่ในมนต์นั้นก็รับปากว่าจะทำให้ต่อจากนั้นเมื่อ Wednesday ได้กลับไปถึงที่ห้องเธอก็ขอโทษติงที่ลืมวันเกิดของเขา Wednesday จึงมอบเครื่องทรมานนิ้วให้เป็นของขวัญเพื่อหวังว่าติงจะยอมให้อภัยแต่ในระหว่างนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าคัมภีร์คาถาของกูดดี้มันได้หายไปจากโต๊ะของเธอซึ่งติงก็ยอมสารภาพว่ามันถูกคุณนายอดัมเอาไปแล้วส่วนทางด้านของสเลิฟหลังจากที่มันหลุดหนีออกมาได้มันก็ตะเวนเดินไปเรื่อยๆรอบโรงเรียนจนกระทั่งคนสอนขับรถที่กำลังขับรถมาด้วยความหัวเสียเพราะถูก Wednesday เอารถของเขาไปใช้ตามอำเภอใจจู่ๆเขาก็ขับรถชนเจ้าสเลิฟที่กำลังยืนอยู่กลางถนนจนล้มลงไปนอนพอคนสอนขับรถตามลงไปเพื่อจะดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าร่างของคนที่โดนชนเมื่อกี้ก็ได้หายไปทันใดนั้นสเลิฟมันก็โผล่มายืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วกระโจนเข้าใส่เพื่อกัดกินสมองของคนขับรถจนเดสมอลเล่ไปทันที